กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้แหมอาจจะมีเสียงลมนิดนึงนะผู้ชมตอนนี้ที่ผมถ่ายลมแรงมากนะครับหน้าหนาวแล้วเนาะก็สำหรับคันวันนี้นะครับตามที่ เอฟ ซี ร้องขอกันมาในหลายๆคลิปนะครับเป็นตัว ZP ครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับก็พอดีรถเข้ามาแล้วเดี๋ยวเซลต้นไปรีวิวให้คุณผู้ชมดูเลยนะฮะราคารถนะครับหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน สีบรอนซ์เงินสีเทา สีดำไม่ต้องเพิ่มนะครับหนึ่งล้านเออหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าพันเลยแต่ขาวมุกก็เพิ่มอีก เจ็ดพัน ละกันไปเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวรถกันเลยครับนี่ครับคุณผู้ชมสำหรับคันวันนี้ก็เป็นสีเทาเลยนะครับคุณผู้ชมก่อนอื่นผมอยู่อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายนะครับถ้าใครทักเพจผมก็พิมพ์ว่าเซลต้นอีซูซุโคราชแล้วสังเกตรูปโปรไฟล์รูปหน้าปกคลิปให้เป็นเสื้อสีเทานะฮะคุณผู้ชม สำหรับอันดับแรกเลยนะครับด้านหน้าของเขาเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้านหน้าที่ให้หน้าตาความหล่อแบบนี้เราไม่ได้เพิ่งให้แค่ตัว ZP นะครับท่านจะซื้อตัว แอล ดี เอ ตัว Z อะไรท่านก็ได้หน้าตาแบบนี้เลยซึ่งจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับลำแสงสีขาวไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่าง แต่ความพิเศษของตัว ZP เนี่ยเขาจะให้ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ซึ่งลำแสงจะเป็นสีขาวเหมือนไฟหน้านะครับตัวกระจังหน้านะฮะคุณผู้ชมด้านบนเป็นสีเทาด้านล่างเป็นโครเมียมมีโลโก้ Isuzu ชุบโครเมียมมาให้นะครับแล้วก็ด้านหน้าจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ นะฮะซึ่งคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเพราะว่าของ Isuzu นะ เขาจะให้ในตัวยกสูงเนี่ยด้านหน้ามันจะคล้ายกันทั้งหมดเลยนะครับแทบมองไม่ออกเลยนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับและยางต้องบอกว่าแม็กลายนี้ให้การตอบรับดีมากนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกไปใช้เดิมๆเพราะว่าหลายท่านจะชอบแม็ก โทนสีนี้นะครับโดยข้างหน้าของเขาจะปัดเงาแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะเป็นสีเทา นะครับคุณผู้ชมเห็นนะ นะครับก็จะออกมาเป็นสี two-tone ใส่แล้วก็ดูหรูหราดูสวยงามมากขึ้นนะครับยางก็จะเป็นเบอร์สอง หก ห้า หกสิบขอบสิบแปดนะครับในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยระบบเบรกของเขานะครับจะเป็นดิสเบรกหน้ามีระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกอัตโนมัติมาให้และที่สำคัญเป็นเบรก เอ บี เอส ด้วย นะครับนี่จานเบรกขนาดใหญ่ครับคุณผู้ชม ช่วงล่างด้านหน้าครับปีกนกอิสระสองชั้นมีเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ Highlander นะครับจะติดอยู่ตรงแก้มเพื่อเป็นการบอกว่ารุ่นนี้คือตัว Highlander หรือ เป็นตัวยกสูงนั่นเองนะครับ ตัวฉีดน้ำนะครับสำหรับรุ่นนี้เขาจะติดไว้ตรงที่การปัดน้ำฝนนะคุณผู้ชมทำให้เวลาฉีดน้ำเนี่ยน้ำก็กระจายลงเต็มกระจกนะครับไม่ฟุ้งกระจาย ไฟเลี้ยวมีให้ที่กระจกมองข้างเพื่อความปลอดภัยในเวลาเลี้ยวส่วนตัว ครอบกระจกด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเทาด้านล่างเป็นวัสดุสีดำนะครับแบบนี้เลยนะมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคุณผู้ชมและที่สำคัญนี่เลย ZP เนี่ยท่านจะเริ่มได้เจ้าตัวนี้มาละปุ่ม keyless ก็คือปุ่มล็อกหรือปลดล็อกประตู นะครับมีทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนขึ้นด้านนี้นะครับ บันไดข้างครับมีมาของแท้จากโรงงานนะครับ นี่ด้านข้างก็จะออกมารูปร่างหน้าตาสวยงามประมาณนี้เลยด้านหลังระบบเบรกเป็นดิสเบรกนะครับแล้วดูฮะ แหนบของเขานะครับถ้าเป็นตัวยกสูงตอนนี้จะเป็นแหนบแบบสามแผ่น นะครับซึ่งขนาดแหนบก็จะใหญ่และก็ยาวนะครับให้ตัวในเรื่องของความนุ่มนวลเวลาตกหลุมนะครับให้การยืดหยุ่นได้ดี นะครับ มีกระจกไล่ฝ้ามาให้ที่บานหลังนะครับใบไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ แล้วก็เจ้าตัวไฟท้ายสำหรับรุ่นนี้แน่นอนครับตัวนี้เป็นตัวท็อปของเกียร์ธรรมดาแต่เป็นตัวรองของเกียร์ออโต้ไฟท้ายให้ แอล อี ดี มาสำหรับไฟเบรกนะครับส่วนหลอดไฟเลี้ยวหลอดไฟถอยเนี่ยจะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ นะแบบนี้นะครับ กันชนท้ายนะครับเป็น built-in มากับตัวรถนะเป็นกันชนท้ายที่แบบสองขั้นบันไดละกันนะครับ เวลาที่เราเหยียบขึ้นด้านหลังเนี่ย พอเหยียบตรงนี้นะครับจะทำให้ก้าวขา ยกขาเนี่ยได้ต่ำกว่าฉะนั้นจะขึ้นได้ง่ายกว่า มือเปิดฝาท้ายเป็นชุบโครเมียมมีกล้องถอยมาให้นะครับ นี่ตัวที่บ่งบอกว่าคันนี้เป็นเกรด ZP นะครับเขาก็จะมีโลโก้ติดอยู่ด้านหลัง ZP ดี ดี ไอ นะครับนี่แล้วก็มี Isuzu D-Max เป็นโลโก้ สาม ดี นะครับคุณผู้ชมเป็นโลโก้ สาม ดี เลย นะ ภายในมาดูที่ด้านหลังกันก่อนครับคุณผู้ชมแผงประตูนะต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันน่าใช้งานนะครับเพราะว่าดูการตกแต่งครับ เป็นหนังหมดเลยนะครับ นี่เดินด้ายสีขาว ข้างบนเส้นคู่นะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็นี่มีตัดสีเทาสีดำมานะครับทำให้ดูมีมิติของความสวยงามมากขึ้นนะครับ เบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังลวดลายแบบเดียวกับด้านหน้าแล้วก็สามารถดึงที่วางแก้วน้ำนะครับแบบนี้ลงมาได้ผมดึงให้ดู นี่นะครับดึงลงมาได้วางแก้วน้ำได้อีกสองแก้วขวดน้ำก็ได้นะครับ มีแอร์แถวหลังมาให้นะครับสำหรับรุ่นนี้มีแอร์แถวหลังนะแล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งานแต่ว่าช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับไม่ใช่เสียบสำหรับฟังเพลงนะคุณผู้ชม นะครับก็เป็นเสียบที่ใช้สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับไฟก็จะเข้าไวก็จะเป็นไฟนี่ครับ อ่าห้าโวลต์ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ ภายในก็จะเป็น two-tone ด้านล่างสีดำด้านบนเป็นสีออกขาวๆเทานะครับมีเสาเอาไว้ดึงขึ้นนะครับแบบนี้เวลาขึ้นแถวหลังเพราะเดี๋ยวนี้รถมาสูงขึ้นเนาะพอมีตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยขึ้นได้สะดวกมากขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมมาดูด้านหน้าครับคุณผู้ชม มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะทำให้ผมแบบว่า คิด ว่าที่ผ่านมาผมก็ลืม <laughs> แต่วันนี้ไม่ลืมนะครับ กุญแจของเขาเป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นกุญแจรีโมทนะคุณผู้ชม แล้วก็มีชิปกันขโมยเรียบร้อย มีสัญญาณกันขโมยด้วย นะครับ โดยกุญแจของเขานี่ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ที่ผมบอกว่า keyless มันคืออะไรนะครับ keyless ก็คือเวลาที่มันมีปุ่มดำตรงมือเปิดประตูแล้วชุดกุญแจเป็นแบบนี้เราสามารถกดล็อก หรือปลดล็อกตรงนี้ได้เลย นะครับคุณผู้ชม แต่พอดีผมลืมไปผมเปิดไฟในรถเอาไว้ ถ้าเปิดไฟในรถไว้เขาจะไม่ล็อกให้นะครับ เพราะถือว่ารถเรายังไม่ได้ปิดไฟเห็นไหมยังไม่ได้ปิดระบบไฟ นะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังด้านหน้าก็เป็นหนังเป็นหนังคูแม็กด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ลวดลายแบบเดียวกันกับด้านหลัง ที่สำคัญนะครับความสะดวกสบายในเกรด ZP ให้มาเพิ่มมากขึ้นครับ เบาะเนี่ยสามารถเดินหน้าถอยหลังนะสองทิศทางนะปรับเอน ซ้ายขวา สามสี่ ทิศทางยกขึ้นยกลง นะครับก็หกแล้ว ข้างหน้าตรงนี้นะครับสามารถกดลงงัดขึ้นได้ก็รวมกันเป็นทั้งหมดแปดทิศทางนะครับในการปรับก็จะทำให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรสรีระในการนั่งของแต่ละคนไม่เท่ากันเราสามารถที่จะปรับให้มันเหมาะสมกับตัวเราได้มากขึ้นนะครับ สำหรับด้านหน้าแผงประตูเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ออกมาเหมือนด้านหลังแน่นอนนะครับในส่วนของลวดลายการตกแต่งแต่ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็จะมาอยู่ในควบคุมการทำงานของฝั่งคนขับเยอะมากกว่านะครับโดยจะมีปุ่มล็อกปลดล็อกประตูปุ่มล็อกกระจกมีมาพับกระจกได้ปรับกระจกได้ นะครับ เข้ามาที่ด้านในครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหม ฟังก์ชันการใช้งานครับไฟหน้าปรับสูงต่ำได้มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีมีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติให้นะฮะสำหรับออปชันการใช้งานของเขานะ นี่ นะครับ ที่ใช้งานอเนกประสงค์สำหรับ ซ่อนเงินแต่นี้ซ่อนไม่ได้หรอกหาเจอ <laughs> นะครับผมวางแก้วน้ำได้นะครับมี Cruise Control มาให้นะครับสำหรับล็อกความเร็วในเวลาขับขี่เดินทางไกลนะครับมีปุ่มวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมาให้นะครับส่วนการเปิดปิดไฟนะครับนี่ก็จะใช้อยู่ตัวก้านปัดเดียวเลยไฟหรี่ไฟต่ำผลักออกไฟสูงเปิดปิดไฟตัดหมอกที่ตรงนี้นะครับก็จะทำให้ใช้งานเนี่ยสะดวกมากขึ้นใกล้มือมากขึ้นนะครับส่วนที่ปัดน้ำฝนครับคุณผู้ชม ดึงลงมาทีแรกเราสามารถหน่วง ความเร็วในการขึ้นลงที่ตรงนี้ได้ แต่ถ้าดึงลงมาที่สองเนี่ยก็จะเป็นอัตโนมัติของเขาแล้ว นะครับฉีดน้ำดึงเข้าหาตัว อ่าแบบนี้ นะครับแบบนี้นะใช้งานไม่ยากนะครับแล้วก็อยู่ใกล้บริเวณมือ นะครับ ส่วนการปรับโหมดหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นี่อยู่ที่ปุ่มตัวนี้เลยในรุ่น ZP นะครับปรับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูเมนูต่างๆการสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่อะไรพวกนี้ดูได้หมด นะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอแสดงผลขนาด เก้า นิ้วนะครับ แต่ต้องบอกกันตรงๆว่าในรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาตัดระบบนำทางออกไปหมดทุกรุ่นนะครับ ฉะนั้นเช่นเดียวกันรุ่นนี้ก็ไม่มีระบบนำทาง นะครับคุณผู้ชมแต่สามารถเชื่อมต่อนะครับผ่านระบบ Android Auto หรือ Apple CarPlay เพื่อดูได้นะครับ ระบบแอร์นะครับเป็น Air Auto สามารถที่จะแบ่งแยกอุณหภูมิ สอง ฝั่งซ้ายขวาไม่ให้เท่ากันได้ นะครับ มีระบบออโต้สำหรับเพิ่มความแรงพัดลมให้เองในอุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็บอกอุณหภูมิด้วยนะฮะคุณผู้ชมเหมือนแอร์บ้านเลย นะครับ มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาให้ นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี สำหรับฟังเพลงด้านหน้า แต่ถ้าถามว่าจะชาร์จเนี่ยอันไหนไวกว่า จริงๆ อันนี้ก็ชาร์จได้นะ ไฟก็เข้านะ แต่ช้ากว่าด้านหลัง นะครับ มีระบบช่วยลงเขาลงทางลาดชันมาให้นะครับ แล้วก็คันเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ แล้วก็พร้อมกับโหมดเกียร์ธรรมดามีมาให้ด้วยเห็นไหม สามารถผลักเข้ามาในตำแหน่งช่องเกียร์ธรรมดาเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ นะครับคุณผู้ชม นี่แบบนี้เลยนะครับ คอนโซลด้านบนนะครับ บุนุ่มหุ้มหนังเรียบร้อย นะครับ เก๊ะใส่ของ นะครับ นี่ สามจุดครับคุณผู้ชม ก็ใช้งานกันแบบจุกๆไปเลยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้อีกสองขวดนะครับ นู่น ตรงหน้าช่องแอร์ฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับอีกนะครับ แผงประตูอีก โอ้เยอะครับ ใส่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็นี่ครับ ที่บังกระจกมองหลังสามารถปรับหักเหแสงได้ ที่บังแดดมีกระจกมีไฟ กล่องใส่แว่นตาไฟส่องแผนที่นะครับ ลำโพง แปด จุดรอบคัน นะครับ ข้างหน้า สอง แผงประตู แต่ละบานอีก สี่ แล้วก็บนเพดานอีก สอง นะครับ นี่ แปด จุดรอบคันนะครับสำหรับใครที่ สนใจตัว ZP อยู่บอกเลยไม่ผิดหวังนะครับสำหรับความสะดวกสบายนะครับ คุณผู้ชมก็โอเคดีเลยนะครับเผื่อใครแบบว่าสนใจในรุ่นนี้นะครับ ก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะ โอเคครับผมก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ